ทีมชาติอังกฤษ เตรียมทาบทามเฮดโค้ชสมองเพชรอย่าง เป๊ป กวาร์ดิโอล่า นั่งกุมบังเหงียนทรีไลอ้อน แทนที่แกเร็ธ เซาธ์เกต หลังจากวางมือหลังยูโร 2024 เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ถือเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์ที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการฟุตบอล หากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ หรือ FA จริงๆ ต้องการเขาเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนั้น จะเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้น และมีความแตกต่างมากสำหรับฟุตบอลอังกฤษ หากเราดูผลงานของเป๊ป เขาได้สร้างความสำเร็จให้แก่ทีมที่เขาทำงานอยู่ เริ่มต้นจากบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และปัจจุบันคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเขามีกระบวนการฝึกสอน การเล่นบอลที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และแนวคิดที่ชัดเจน การที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่า มาฝึกสอนทีมชาติอังกฤษ หากเกิดขึ้นจริงๆ จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเตะอังกฤษ ที่จะได้เรียนรู้ และพัฒนาตัวเองในรูปแบบเกมที่ทันสมัย และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ต้องระวัง และตระหนักถึงความกดดัน ในการเป็นผู้จัดการทีมชาติ เพราะความคาดหวังจะสูงมาก การเปลี่ยนแปลงจากผู้จัดการทีมในระดับสโมสร ไปสู่ทีมชาตินั้น มีความท้าทายแตกต่างกัน และจะน่าสนใจว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่า หากยอมรับโอกาสนี้ จะสามารถเสริมสร้างความสำเร็จให้กับทีมชาติอังกฤษอย่างไร ทั้งนี้ทีมชาติอังกฤษจะมีคิวลงฟาดแข้งฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่จะพบกับยูเครน และจะอุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์ในสัปดาห์หน้า